มานิกงบะกงทะองสวัสดีปีใหม่ในภาษาฟิลิปปินส์ค่ะอาเซียนนิวส์นี้ก็ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนมาฝากกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ไปติดตามข่าวสารความร่วมมือระหว่างลาวและไทยค่ะ ท้าวพวงวิไลอินทวงศ์รองหัวหน้าศึกษาธิการและกีฬาแขวงอุดมชัยสปป.ลาวพร้อมด้วยท่านคำแสงสุริยนนท์รองผู้อำนวยการวิทยาลัยลาวนานาชาตินำนักศึกษาชั้นปีที่ 3 นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยลาวนานาชาติสปป.ลาวจำนวน 19 คนมาฝึกอบรมการใช้ระบบไอทีเบื้องต้นในความร่วมมือระหว่างประเทศระหว่างแขวงอุดมชัยของสปป.ลาวและจังหวัดน่านที่วิทยาลัยเทคนิคน่านและสถาบันอาชีวศึกษาในพื้นที่จังหวัดน่านได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการสนับสนุนด้านการศึกษาให้แก่วิทยาลัยลาวนานาชาติสาขาแขวงอุดมชัยของสปป.ลาวในความร่วมมือด้านการศึกษาเพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ไอทีที่ถูกต้องเพื่อให้พนักงานและนักศึกษาของวิทยาลัยลาวนานาชาติสาขาแขวงอุดมชัยของสปป.ลาวได้มีความรู้ความสามารถในการใช้ระบบไอที ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเป็นหน่วยงานที่ร่วมผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแก่เกษตรกรและในปี 2558 ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนจะมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งมีภารกิจเนี่ยก็คือ 1 มีหน้าที่ทดลองทดสอบนะพืชที่ศูนย์ส่งเสริมกับในพื้นที่สูงว่ามีพืชอะไรมั่ง เรามีพืชหลายตัวที่เป็นจุดเด่น ของศูนย์นะครับ เรื่องกาแฟเรื่องบุกพริกกะเหรี่ยง พืชเมืองหนาว กาแฟของเราเนี่ยนะครับก็มีแบรนด์ของกาแฟของเราที่เราไปส่งเสริม เรื่องกาแฟป่าคนกะเหรี่ยงทำเป็นกาแฟอินทรีย์ในขณะนี้นะเรามีสมาชิกตัวเกษตรกรที่มีกลุ่มอยู่แล้ว กาแฟเรามีอยู่ 2,000 ที่เราจะสนับสนุนให้กับกลุ่มก็เขาก็คือ 1 กาแฟพันโรบัสต้าพันอาราบิก้าเราก็จะสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องนะเครื่องคัด เครื่องคั่วให้กับกลุ่ม ตอนนี้เราเตรียมความพร้อมแล้ว แล้วกาแฟของเราเนี่ยเราก็คงจะปรับในระดับให้สู่ใน ระดับอินเตอร์หน่อยนะฮะโดยเรามีแบรนด์ของเราเองคือกาแฟป่าคนคนกะเหรี่ยง โดยทำเป็นคนคนกะเหรี่ยง แต่เราจะนำเทคโนโลยีนะครับสมัยใหม่เนี่ยให้กับทั้งกลุ่มเป็นการกระต่อยอดอีกทีหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องบุก เราก็สนับสนุนเรื่องปัจจัยในการผลิต ถ้าเป็นบุกผง หมายถึงว่ามีสารกลูโคแมนแนนสูงเนี่ยมันก็จะให้ได้ราคาดี ซึ่งในขณะนี้เนี่ยเราก็มีพันธุ์เนี่ยจะสนับสนุนให้กับกลุ่ม พืชอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือเป็นพริกกะเหรี่ยง เราก็สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องพันธุ์พริกกะเหรี่ยง ในขณะนี้ในศูนย์เราก็มีความพร้อมเราก็มีทางศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรนะฮะยิ่งเปิด AEC ปุ๊บเนี่ยคนต้องผ่านไปผ่านมานี่เยอะ เพราะสามารถจุดของเราเนี่ยสามารถที่จะจำหน่ายสินค้า ที่ดีนะฮะให้กับ ตัวเกษตรกรนะฮะหรือประชาชนพืชเมืองหนาว มีองุ่นไร้เมล็ด ก็ยังมีฟิกมะเดื่อฝรั่งนะครับ เป็นพืชที่มีประโยชน์กับร่างกายมากเลย เราสามารถจะปลูกสตรอเบอรี่ได้ เรามีบ้านพักเรามีเครือข่ายของทางประเทศเมียนมานะครับ มาศึกษาและดูงาน ของศูนย์ เราทำร่วมกับศูนย์ศึกษาพัฒนาน้ำเคิร์กของกองทัพไทย พอเราจะเปิด AEC แล้วเราก็ต้องมีความพร้อมของศูนย์ เราพร้อมที่จะต้อนรับสู่ประชาคมอาเซียน
หลังจากรับทราบข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมรับอาเซียนแล้ว เรายังมีเกร็ดความรู้อาเซียนมาฝากกันด้วย คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าปัญหาและอุปสรรคทางการค้าในกลุ่มอาเซียนคืออะไร กลุ่มอาเซียนยังคงมีปัญหาและอุปสรรคทางการค้า เนื่องจากประเทศสมาชิกกำหนดมาตรการหรือตั้งกฎทางการค้าที่เป็นอุปสรรค โดยประเทศอินโดนีเซียกำหนดมาตรการควบคุมการนำเข้า ได้แก่อุปกรณ์การเกษตร สินค้าจอบเสียมและพลั่วเป็นสินค้าควบคุมกำหนดให้การออกใบอนุญาตการนำเข้าสินค้าข้าว ต้องให้หน่วยงานบูล็อกเป็นผู้ขออนุญาตนำเข้าจากกระทรวงการค้า ในกรณีที่ปริมาณข้าวภายในประเทศไม่เพียงพอ และเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาข้าวในประเทศค่ะ หมดเวลาของอาเซียนนิวส์ในวันนี้แล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ดิฉันอภิรมย์ ปีเตอร์สันต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ